เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ผมไปเริ่มเกม minecraft นั่นเองนะครับ และตอนนี้กับ minecraft challenge นะครับ ซึ่ง minecraft challenge ในวันนี้ครับผม แร่ในเกม minecraft เนี่ยจะกลายเป็นบล็อกแร่ครับ อ่า ซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกก็ขอไม้สักต้นหนึ่งก่อนละกัน เอาล่ะฮะ มาทำเป็นอ่าอุปกรณ์ไม้ก่อนละกันนะครับผม ขุดหินกันนะฮะ แถวนี้มีเหมืองหรือเปล่าวะอ่า ขุดตรงนี้ก็ได้ฮะ เอาละฮะ เอาอุปกรณ์ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผม ต่อไปยังไงดีนะ ตัดไม้เพิ่มอีกนิดนึงแล้ว แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราลองหาเหมืองลงไหมอ่า ตรงนั้นครับผม <laughs> ปกติเนี่ยจะเป็นแร่ถ่านปกติใช่ไหม ทีนี้ก็จะเป็นบล็อกแร่ถ่านครับ และนี่คือความพิเศษของ challenge ในวันนี้นั่นเองครับผม ทีนี้เราก็จะเหมือนแบบว่าทำ challenge ได้เร็วขึ้นนะผมว่า อย่างถ่านนี้ก็ผมขุดมาแค่นี้ละกันนะครับผม ต่อไปก็เอ่อขุด gravel มาสักหนึ่งนะครับ แล้วก็เสบียงซะหน่อยละกันเจ้าหมู ขอเสบียงหน่อยนะ เอาแล้วผู้ชมตรงนั้นเหมือนจะเป็นเหมืองนะครับ เดี๋ยวไปลองลงดูดีกว่า เออว่ะ แล้วถ้าเป็นแร่เหล็กนี่ผมจะขุดได้ป่าวะไอ้ที่ขุดหินน่ะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวต้องลองดู ไหนดูซิ เอ้า เหมืองหลอกๆ เป็นเหมืองที่แบบโดนหลอกฮะ แย่เลย เฮ้ย ตรงนี้ไม่น่าจะโดนหลอกแล้วแหละ อู้ น่าจะเป็นเลวีนป่ะ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ เฮ้ย แต่ว่าเนี่ยแร่เหล็กเราขุดได้ป่าวะเนี่ย ขุดไปนะครับ ฟืบ อ๋อ โอเค ได้ได้ มา ทีนี้ก็เล่นเกมเร็วได้แล้วครับ อย่างแรกก็เปลี่ยนเป็นอุปกรณ์อ่าเหล็กก่อนเลยนะครับผมเอาล่ะ มา พร้อมครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนตัดคลิปออกมาเนี่ยกี่นาทีนะครับ แต่แบบผมว่าเป็นการได้เหล็กที่แบบเร็วมากนะครับ เอาล่ะ งั้นอย่างแรกเดี๋ยวเราต้องทำอ่าถังน้ำไว้ก่อนเลยดีกว่าเพิ่มทำไว้สักสองถังนะครับ แล้วก็ตักน้ำเอาไว้นะครับผม ส่วนอ่า sugar cane นี่ทุบไว้หน่อยแล้วกันเนาะ เฮ้ยมีวัวด้วย ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ enchant อะไรหรือเปล่านะ แต่แบบเดี๋ยวจะเอาหนังวัวเผื่อไว้ครับผม เอาล่ะเจ้าวัว ขอหนังวัวหน่อยนะ เฮ้ยอย่าหนีดิ <laughs> อย่าหนีดิ เอามา เออ โอเคหุ้ยได้มาสองเลยครับ ไป ทีนี้ก็ลงเหมืองกันได้แล้วนะฮะ เอาล่ะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวขุดตรงนี้ก่อน อู้ มีเหล็กเต็มเลยครับจังหวะนี้ <laughs> แบบว่าช่วยให้เราเล่นเร็วจริงๆนะ แบบเจอเหล็กกองหนึ่งเงี้ย ก็คือแบบโหได้มาแทบจะชุดหนึ่งแล้วป่ะเหล็กเนี่ย เอามา craft ดูซิฟืบนี่ห้าสิบเจ็ดครับตอนนี้เราก็ full iron ไปเลยละกัน แล้วก็โล่ด้วยนะครับผมเผื่อไว้ อ่า โอเคมา ใส่ชุดเกราะครับ แป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวได้ full เหล็กแล้วอะโคตรเร็วนะครับ เฮ้ย แต่ว่าผมต้องทำอ่าเป็นเตาเผาหน่อยละ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเผาอาหารนะครับ ก็เผาซะหน่อยละกัน โอเค เปลี่ยนกลับเป็นแร่ถ่านนะครับ ทีนี้ตรงนี้อ่ามีเหล็กให้เราขุดเพิ่ม แล้วก็นี้ครับผมทองเป็นบล็อกเลยนะครับ ทีนี้ก็แบบแลกกับ piglin ได้แบบสบายแล้วฮะ รวยทองครับผม เอาล่ะ มา พร้อมลุยต่อแล้วครับ เสบียงประมาณนี้น่าจะแบบได้แล้วนะ ลงไปเลยละกันนะครับผม มา ขอบล็อกทองก่อนครับ สี่บล็อกงั้นเหรอกำลังดีเลยนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผู้ก่อการร้ายกันเหรอ อย่าอย่านี่มีโล่ครับผม วันนี้มีโล่นะ โอ้ทั้งหมดมีอ่าห้าบล็อกนะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนะ แล้วก็ขุดอ่าบล็อกเหล็กเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน เอาล่ะ หลังจากตรงนี้ผมว่าเราต้องเจอเพชรมั้งแล้วแหละใช่ไหม แต่ตอนนี้วายเอ้ยสิบเจ็ดเหรอ เอ้ยใกล้แล้วนี่ ขอเจอเพชรหน่อยได้ไหม แต่ไม่เอาไอ้เนี่ย <laughs> ไม่เอาโครงกระดูกได้ไหมครับเนี่ย เฮ้ยไม่แน่ผมว่าขุดลงตรงนี้อาจจะเจออ่าเหมืองต่อนะครับผม เฮ้ยนี่ไง มันใช่เลยเนี่ยมันใช่เลยเฮ้ยมันต้องมีเพชรแล้วจังหวะเนี้ย sense ของผมมันบอกมาครับเอ่อวางน้ำไป คุณผู้ชมฮะเหมือนมีรางที่แบบผมจะไม่เจอเลยว่ะเฮ้ย จะเจอหรือเปล่าเฮ้ยมี slime ball ด้วยเฮ้ยอ๋อเจอ lapis นะครับยังได้อยู่แต่แบบเหมือนจะไม่มีเพชรเลยอะขุดไปก่อนแล้วกันเนาะบล็อก lapis อันนี้ก็ redstone นะครับไม่ได้ใช้ทำอะไร <laughs> เอาจริงดิไม่มีจริงดิเพชรเนี่ยเจอแค่ชุดเดียวก็พอแล้วแหละนะเพราะว่าแบบได้เป็นบล็อกเพชรเลยเนาะ เอาว่ะคุณผู้ชมเจอเพชรแล้วครับจังหวะนี้อือหือนี่มาเป็นบล็อกเพชรแบบนี้เลยนะครับมองหาง่ายกว่าเดิม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละเนื่องเนื่องจากมันแบบเป็นเพชรที่แบบมีค่านะครับผมต้องเช็คให้ละเอียด <laughs> ว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่าเฮ้ยแต่เมื่อกี้เห็นมีสี่บล็อกใช่ปะเอาล่ะเหมือนว่าจะปลอดภัยนะครับข้างล่างนี้โอเคปลอดภัยขุดได้เลยครับปึ๊บเอาล่ะมาสี่บล็อกก็เท่ากับเท่าไหร่นะสามหกใช่ปะเฮ้ยมาถึงก็เจอเพชรสามหกเลยว่ะเอ่ออย่างแรกก็ขอเป็นอ่าที่ขุดเพชรก่อนเลยละกันนะครับที่ขุดเพชรแล้วก็เอาเป็นดาบเพชรด้วยละกันนะฮะทีนี้ก็เอ่อเอาเป็นเกราะซะหน่อยเกราะตรงตัวนะครับจัดมาเอาว่ะคุณผู้ชมแป๊บเดียวแล้วก็มี full diamond แล้วครับโอ้โหโคตรเอาเลยอะจังหวะนี้ผมควรจะหาต่ออีกหน่อยไหมเออหาต่ออีกหน่อยก็ดีครับเผื่อแบบเราอาจจะเจอแร่ทองเพิ่มอะไรอย่างงี้นะครับผมเพราะว่าแร่ทองนี่ก็จำเป็นเหมือนกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันมาจากไหนวะเนี่ยจู่ๆก็ตกลงมาโอเคเจอบล็อกทองแล้วอู้เจอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ธรรมดาที่ไหนอะคุณผู้ชมก็ lapis อีกนิดหน่อยนะครับผมตอนนี้ก็มีค่อนข้างเยอะแล้วนะแต่ว่าหาเพิ่มอีกนิดนึงก็ยังดีครับ <laughs> เผื่อแบบว่ามันแลกออกมายากอะไรเงี้ย Ender Pearl อ่ะอู้แถวนี้เหมือนจะมีทางแยกเต็มเลยครับเหมืองตรงนี้เนี่ย ทำ <laughs> ไมมันเยอะขนาดนี้ทางแยกเนี่ยเอ้ยแต่ว่าถ้าเราไปที่ Nether เนี่ยมันจะกลายเป็นอ่ะบล็อกทองด้วยเปล่าวะเฮ้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปเลยดีกว่าเนาะเฮ้ยอะไรเดี๋ยวบ๊อบบี้มาทำอะไรตรงนี้เอาล่ะเดี๋ยวผมสร้างไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับอ่าอย่างแรก <laughs> ผมต้องอ่าวางถังนี้ออกไปก่อนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไร skeleton ฮะนายต้องการอะไรเพื่อนโอ้ผมได้ธนูมาสองแล้วเนี่ย <laughs> โอเคเอานี้ไว้ใช้ก่อนละกันมาผมเดี๋ยวผมจะสร้างแบบรวดเร็วเลยนะครับ เฮ้ยทำไมตรงนี้มันไม่ได้วะผู้ชม <laughs> มันมีปัญหาอะไรงั้นเหรอเอ่อแป๊บนึงนะเอาใหม่ดิ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะโอเคได้แล้วนะครับผมทีนี้ก็เอ่อขุดหา flint ซะหน่อยละกันเอาละครับผมได้แล้วนะฮะจังหวะนี้ก็ flint and steel นะครับแต่ว่าผมว่าผมต้องขึ้นไปหาอาหารก่อนไม่งั้นแบบว่ามีโอกาสที่เราจะตายสูงครับ <laughs> ไม่มีอาหารอะไรเงี้ยนะฮะหาอาหารก่อนละกันเอาล่ะเหมือนจะออกมาข้างนอกแล้วนะครับแต่ว่าไปตอนกลางคืนแฮะไม่เป็นไรตอนนี้คือแบบหาอาหารเฉยๆครับไหนดูซิเจ้าแก่งั้นเหรอเออถ้าจะฆ่าทิ้งเฉยๆก็น่าเสียดายนะแต่ อ่ะช่างมันก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็คือไงก็เอาอาหารก่อนนะครับเจ้าแกะเอาเนื้อมาว่าไงวะ skeleton ฮะว่าไง มามีหมูตรงนี้นะครับผมเอาละ <laughs> มีน้องแกะอีกตัวหนึ่งครับน่าจะพออยู่นะประมาณนี้ใช่ไหมแกะพอเปล่าโอเคเดี๋ยวนั่งปิ้งเนื้อไปก่อนแล้วกันนะครับจังหวะนี้เอาละฮะประมาณนี้น่าจะได้ละนะครับผมทีนี้ก็กลับไปที่เดิมกันดีกว่านะครับเอาล่ะจุดเดิมมันอยู่ตรงไหนกันนะ ลืมไปแล้วอ่าโอเคอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เป็นเป็นรูที่ผมอ่าขุดขึ้นมานะครับผมเสบียงประมาณนี้น่าจะพอไปรอดอยู่ใช่ไหมแต่ว่าของเยอะเกินไปแล้วครับผมว่าเราต้องเคลียร์ของหน่อยละเอาเป็นว่า gravel นี้ไม่เอานี้ไม่เอานะครับโอเคประมาณนี้น่าจะได้อยู่เสร็จแล้วก็ตรงที่เป็นอ่า cobblestone นะครับตรงนี้ก็อุดน้ำไปเลยละกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาตอนไหนเนี่ยอะไรวะเนี่ยงงหมดแล้วเฮ้ยมาอีกแล้วเหรออะไรมันจะอยากมาหาขนาดนั้นนะก็แค่ขุดลงเองนะโอเคครับผมเราจะได้ไป Nether กันแล้วนะครับจังหวะนี้จุดเลยละกันไป let's go ถ้าที่ Nether เนี่ยเป็นบล็อกทองด้วยผมว่าโคตรรวยโอ้โหจริงด้วยว่ะรวยแล้วจังหวะนี้ <laughs> รวยโคตรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมาถึงก็อยากแลกของขนาดนั้นเลยเหรอเออผมขอแลกทองก่อนแล้วกันอู้เยอะเยอะเกินไปแล้ว อ่าโอเคมีจังหวะให้เราขุดแล้วครับเอาหลุมนี้ละกันนะลงไปเพื่อนลงไปลงไปตรงนี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงก็ได้เลยเหรอ Ender Pearl อู้โชคดีจัดเลยครับเฮ้ยเดี๋ยว ghast ยิงมาอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวศัตรูเยอะเหลือเกินเอากลับขึ้นไปเฮ้ยใจเย็นนะเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเฮ้ยช้าทำไมตีไม่โดนวะเมื่อกี้เออสักทีนะสักทีนะโดนเถอะโหใกล้ๆแบบนี้ต้องโดนแล้วแหละครับเอาไม่โดนด้วยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยโดนโอ้โอเคเมื่อกี้ผมปรับเป็น peaceful ไปนะครับขี้เกียจทะเลาะเยอะนะครับผมอ๋อตอนนี้ผมต้องการจะแลกอ่ะให้ bro ลงไปในหลุมซิเรามาแลกของกันดีกว่าลงไปลงไปลงไปผมโยนให้มันไปชุดหนึ่งเลยละกันนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมก็จะแบบฟาร์มทองนะครับผมโอ้ยรวยทองแล้วว่าจังหวะเนี้ย <laughs> หาแล้วหาง่ายด้วยนะที่ Nether อ่ะโอ้โหโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปแวะลง resource pack แป๊บนึงนะเออใช่คุณผู้ชมเมื่อกี้บอกผิดผมอ่าไปลง Data Pack ครับไม่ใช่ resource pack นะฮะโอ้ยติดไฟด้วยก็คือผมเห็นว่าแบบทองเนี่ยเราจะได้เยอะใช่ไหมผมก็เลยแบบลงอ่า Data Pack ที่แบบ craft อ่าแอปเปิลทอง enchant ได้อะครับทีนี้ก็ว่าจะหาขุดแร่ทองเพิ่มนะครับแล้วเจอทีที่แบบโอ้โหชุดใหญ่เลยอะชุดใหญ่ไฟกระพริบอะครับรวยจัดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแล้วเหรอ ลงมาก่อนแล้วกันเฮ้ยเกือบตายแป๊บนึงไม่ดีแล้วแบบเนี้ยเอาคืนไปสิเฮ้ยรำคาญว่ะผมยิงธนูใส่เลยแล้วกันนะไม่โดนใช่ไหมเอานี่ไปแล้วกันโดนปะวะไม่โดนสะท้อนยากก็ยิงใส่ไปเลยครับจังหวะนี้เอาไม่ตายด้วยตายเถอะนะ เออตายแล้วนะครับผมก็เนี่ยแหละอะโยนให้ไปเลยครับผม <laughs> จังหวะนี้เอาไปหลายๆชุดเลยนะครับระหว่างนี้ผมก็จะหาขุดทองของผมไปอืมผมว่าผมตามหา pig zombie แบบว่าเยอะกว่านี้ดีกว่านะครับแบบนี้มันน่าช้าไปแหละเพราะฉะนั้นไปทางไหนดีวะเนี่ย <laughs> ทางทางนี้แล้วกันเอาละฮะผู้ชมฮะเหมือนผมจะเจอตี้ใหม่ในการ trade ของแล้วนะครับผม <laughs> มีอยู่สี่ตัววะเนี่ยมานี่มาดิเออ come on come on man เอ้ยแต่ผมยังไม่ได้ขุดหลุมเลยอะโอเคหลุมตรงนี้น่าจะได้อยู่ครับ come on man เอาทั้งหมดสี่ตัวนี่แหละมา <laughs> มาสี่ตัวเลยมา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 เออโอเคป่ะลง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 ไปให้หมดจังหวะเนี้ยเออไปลงไป trade ของกันดีกว่านะแล้วก็โยนให้มันเลยครับเอาไปชุดหนึ่งเลยนะครับ <laughs> จะได้เร็วๆไงเอาแล้วเจอ ghast อีกแล้วจะอะไรลักหนา ghast อ้าวจริงแค่จะขุดทองเฉยๆนี่ไม่ได้เลยนะฮะโชคดีเนี่ยเมื่อกี้ผมปายากันไฟเอาไว้เฮ้ยนี่ผมมีชุดหนึ่งแล้วเหรอโอ้ยมีเยอะเหมือนกันนะเออรำคาญเฮ้ยสองตัวเลยเหรอไม่ไหววะเอาคืนไปแล้วกันเออ ตายซะเออ เป็นไงได้เปล่า Ender Pearl เนี่ยอยู่ไหนวะอ๋อหลุมนี้ผมว่าน่าจะได้บ้างแหละใช่ไหมอ่ะโอเคตอนนี้มีแปดนะครับผมเฮ้ยข้างบนก็มีนี่หว่าโหสิบสี่แล้วนะครับใกล้แล้วนี่หว่าเอ้ยมันทะลักออกมาแล้วอะ เออเอาไงดีอะไม่เป็นไรตราบใดที่เรายังมีทองอยู่เราก็ยังแบบเป็นมิตรกับมันได้อยู่ครับคุณผู้ชม <laughs> ผมก็จะตายเพราะแก๊สนี่แหละรู้สึกผมปัดมันไม่ได้เลยฮะเออผมว่าผมต้องใช้อ่าเทคนิคเพจฟูซะแล้วนะครับผมเอาล่ะ Ender Pearl ก็มีสิบหกแล้วด้วยสิไปเลยละกันนะครับผมวันนี้เออแล้วก็เก็บทองมาหน่อยละกันเสียดายฮะไปทีนี้ก็เดี๋ยวหาอ่าปราสาท Nether เลยดีกว่าครับผมอ่าอาหารก็ไม่มีครับทำไมมันเศร้าแบบนี้วะเนี่ยปึ๊บตรงนี้มีฟอสซิลอ่ะนี่ไงเจอแล้วครับผมเออผมจะลงไงดีเนี่ยเราต้องอ่าลงประมาณตรงนี้แล้วกันครับโหนี่ถ้าพลาดนิดเดียวนี่น่าจะตายเลยนะ <laughs> ใจเย็นนะเอาละฮะเหมือนผมจะเจอทางลงของผมแล้ว <laughs> โอ้มันช่างลำบากเหลือเกินนะฮะโอเคผมจะต่อจากตรงนี้มาครับผมอ่า ค่อยๆลงไปนะ ถึงจะลำบากไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่ครับโอเค <laughs> ลงมาประมาณนี้มาได้ทางลงสักทีนะครับตรงนี้ผมเห็น blaze แล้วเดี๋ยวผมจะบุกไปเลยละกันก็มาดิวะถึงเลือดจะมีแค่นี้แต่น่าจะได้อยู่แหละโอ้ยใจเย็น skeleton <laughs> ยิ่งไม่มีเลือดจะสู้อยู่โอ้ยไม่ได้การแล้วเราต้องรีบขึ้นแล้วครับขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็ผมว่าเราต้องใส่โล่ไว้ครับกันอัปเดตนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอู้เกินไปเกินไปอุ้ยข้างบนนี่ก็ยิงมา <laughs> ไม่ไหวแล้วว่ะพลังแห่งเพชรฟูอีกรอบนึงครับจะโหดร้ายเกินไปแล้วนะฮะให้แบบตั้งหลักก่อนดิโอ้โคตรเยอะทำไมมันเยอะงั้นน่ะเยอะเกินไป <laughs> เยอะจนผมตกใจเลยทีเดียวเชียวโอเคยอมแพ้ขอฟื้นฟูเลือดก่อนนะแล้วก็มาโอเคมาตรงนี้แล้วกันครับก็มาดิวะก็มาดิวะเอาสักกี่แท่งดีวะหกไหมคุณผู้ชมสักกว่าหกน่าจะได้อยู่อุ้ยต้องระวังนะครับจังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยวก็ตายเอ้ยโอ้ยเฮ้ยจะตายจริงนะเนี่ย <laughs> ทำไงดีเนี่ยโอ้โหผมเตรียมอาหารมาไม่ดีเลยอะจะกลับไปก็ยังไงอยู่นะครับเอาเป็นว่าอาหาแท่ง blaze ให้ได้แล้วกันตอนเนี้ยโอ้โหได้ได้เกิดมาที่สามตัวเลยเหรอมันจะเกินไปหรือเปล่าแบบนี้ผมว่าน่าจะได้พอดีแล้วนะครับค่าตัวนี้เสร็จปุ๊บมีอยู่หกแท่งพอดี <laughs> เฮ้ยหรือว่าหกแท่งจะไม่พอวะเอาแปดแท่งแล้วกันนะฮะเผื่อๆไว้เอาล่ะตอนนี้มีแปดแท่งแล้วครับผมคิดว่าผมควรจะหนีออกจากที่นี่นะครับ <laughs> ไม่อยู่แล้วอยู่ไปก็ตายเท่านั้นแหละวางไปเลยแล้วกันนะฮะตรงนี้โอเค <laughs> วางไปเลยว่าจะหนีกลับแล้วครับไปเช็คจุดแล้วก็หนีกันเลย Nether รู้สึกแบบมันโหดร้ายมากเลยฮะปกติแบบผมไม่รู้สึกว่ามันอันตรายขนาดนี้นะแต่รอบนี้มันดูแบบอันตรายแปลกๆอะ่ะเสร็จแล้วก็หาอาหารเพิ่มนะครับผมเสร็จแล้วเราต้องการ obsidian เพิ่มสินะเดี๋ยวขุดตรงนี้เลยแล้วกันครับเอาล่ะน่าจะทำอ่าโต๊ะ enchant ได้พอดีนะครับผมกระดาษแล้วก็อ่าหนังสือนะครับวางไว้แบบนี้จัดไปโต๊ะ enchant นะครับผม lapis ก็มีพอดีเลยโอ้เยอะเหมือนกันนะ enchant ใส่ชุดก่อนแล้วกันครับอยากได้แบบว่ากันระเบิดอะไรอย่างเงี้ยอืมเอา protection มาก่อนแล้วกันนี่ไงกันระเบิดโอเคแล้วก็เอา protection ไปมาครับเอาประมาณนี้แหละเฮ้ยอันนี้มีการตกด้วย <laughs> ถือว่าเป็นของแถมที่ดีครับส่วนดาบนี่ก็เอ่อ sharpness นิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะอ่า sharpness หนึ่งครับผมเฮ้ยแต่ว่ามันเหลือว่ะเอาอีกนิดนึงก็ได้เพชรมันเหลือครับมาเอ่อมี knockback กันเหรอ knockback ก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันรวมได้ปะเนี่ยลองตีบวกดูซิปึ๊บโอเค sharpness กับ knockback นะครับจัดมาน่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมของถือว่าได้แล้วนะส่วนอาหารผมคิดว่าเหมือนมันยังไม่พอเลย <laughs> อาหารดูน้อยครับส่วนตอนนี้ผมอยากจะหาหมู่บ้านนะแต่แบบถ้าหาหมู่บ้านไม่เจองั้นผมต้องอ่าตัดขนแกะตรงนี้ก่อนละเฮ้ยไงเอาไงว่า skeleton เอายังไงฮะ ตอนนี้มีอาหารแล้วสามารถต่อสู้พวกเองได้แล้ว <laughs> ตอนแรกคือแบบไม่มีอาหารไงรู้สึกสิ้นหวังมากเลย ผมคิดว่าตอนนี้เราควรนอนนะครับ ผมรู้สึกรำคาญ monster เหลือเกิน เอามาสักเตียงหนึ่งก่อนมา ก็คืออาวุธหลักเนี่ยกะจะเอาเป็นเตียงนะครับ เพราะว่ามันระเบิดแรงดีไง แล้วก็ตอนนี้ผมอยากจะได้อ่าแอปเปิลแบบเยอะๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออ่านถางไม้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาละฮะ ได้มาแค่ลูกเดียวครับ ถือว่าค่อนข้างเซ็งเลย <laughs> ทำไมมันได้น้อยจังเลยนะ หาหมู่บ้านดีกว่า หมู่บ้านน่าจะได้เยอะอ่ะ โอ้แถวนี้มีอ่ามอนเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย เฮ้ย อ่า โอเค ในที่สุดผมก็เจอแล้วครับผม เดี๋ยวเอาอาหารเป็นขนมปังเลยละกันครับ จะได้แบบว่าไม่ต้อง <laughs> มากังวลเรื่องอาหารอีกแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นขอปล้นหน่อยละกันนะ แล้วก็ผมเชื่อว่ามันต้องมีอ่ะแอปเปิลให้เราแน่เลยครับ แต่ไม่ใช่หลังนี้นะ มีหรือเปล่าเอ่ออย่างน้อยก็มีเตียงนะครับผม เอาเตียงมาก่อนละกัน ผมว่าตอนนี้เราต้องทิ้งอะไรบางอย่างไปแล้วว่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวครับ อันนี้เป็นบล็อกทองก่อนละกันปึ๊บประมาณนี้ lapis ก็โยนไปละกัน ถ่านก็ไม่น่าจะได้เผาอะไรแล้วนะโต๊ะ enchant ด้วยครับ เอาแล้วผู้ชมถึงจะน่าเศร้านะครับ แต่ว่าไม่มีแอปเปิลเลยฮะ <laughs> ไม่มีจริงๆอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองตัดไม้ตรงนี้เพิ่มสักหน่อยแล้วกัน ขอแบบสัก สองสามลูกก็ยังดีครับ เอาละครับ สุดท้ายก็ได้มาประมาณ สาม ลูกนะครับ ก็ ก็ยังดีนะฮะ ที่มันยังมีเนี่ยก็ยังดี โอเคมาครับกันเลยครับผม แอปเปิลทอง enchant นะครับสามลูก แต่แบบเสียดายนะทองที่เหลือ แต่แบบมันไม่ได้จริงอ่ะนะครับผม แล้วก็ผมอ่ะครับเตียงได้เพิ่มอีกนิดนึงนะ สักสองเตียงโอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปตามหากันเลยดีกว่านะครับผม ก็เอาแท่ง blaze มา craft ดีกว่ามาจังหวะนี้ครับผมอ่ะสิบหกลูกเลยนะ น่าจะเจอแหละไปทางไหนวะเนี่ยโอเคทางนี้นะครับเดี๋ยวนอนให้เป็นตอนเช้าก่อนละกันโอเคเสร็จแล้วก็เดินทางกันเลยครับผม เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเมื่อกี้ก็ว่ามันหายไปไหนไปนึงนะเอาใหม่ดิปึ๊บเออว่ะมันลงไปจริงด้วยนะครับผมลงมาแล้วงั้นสินะตอนนี้เหลืออ่ะสิบสามลูกพอดีเลยนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นตัวเลขที่กำลังได้อยู่เอาล่ะ <laughs> เจอบล็อกฐานด้วยนะครับอ่าโอเคเจอแล้วนะครับไหนดูซิโผล่ห้องไหนเอ่อเหมือนจะมีทางลงตรงนี้นะครับไหนลองเสี่ยงกับทางลงนี้หน่อยดิมันจะเจอหรือเปล่านะฮะเออมาทางนี้ครับผมทางลงมักจะใช่เสมออ๋อเป็นห้องสมุดนะครับไหนดูซิมีของดีเปล่าปึ๊บมีอะไรฮะอ๋อ efficiency สี่อะไรอย่างงี้นะ piercing แล้วก็เนี่ยวิ sharpness สี่งั้นเหรอโอ้โหธรรมดาที่ไหนหยิบมาก่อนดิเวลผมมีอยู่สามอะครับนึงนะเดี๋ยวขอลองทำ anvil ก่อนมันต้องใช้เวลเท่าไหร่งั้นเหรอบวกเข้าไปใช้เวลห้านะครับเอ้ยแต่ผมตีมอนแป๊บเดียวก็ได้ละงั้นก็มีมอนแถวนี้ให้ตบบ่อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหมอนเต็มเลยครับจังหวะนี้แหละมาฟาร์มเวลเฮ้ยอย่าเพิ่งระเบิดนะ ขอฟาร์มเวลก่อนนะครับผมเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะมอนเยอะจังวะ มอนโคตรเยอะเลยเอาเวลมาซะดีๆปึ๊บเฮ้ยมี ender pearl ด้วยครับเก็บมาก่อนแล้วกันเฮ้ยนี่ไงตรงนี้มีแอปเปิลด้วยครับจังหวะนี้ก็ craft เพิ่มได้แล้วสินะได้อีกสามลูกนะถือว่าก็ยังดีครับผมแต่เตรียมบล็อกทองมาตั้งเยอะนะเฮ้ยอ่าเจอแอปเปิลเพิ่มแล้วนี่หว่านะครับผมโอ้ยอย่างน้อยตอนนี้ผมว่าเราก็ค่อนข้างแบบว่าอึดอะครับผม <laughs> มีแอปเปิลทอง enchant ตั้งเก้าลูกเนี่ยแล้วก็เมื่อไหร่จะเจอมอนเพิ่มอีกวะเนี่ยเร็วมาให้ตบซะดีๆเออมาจะเวลห้าแล้วครับเรียบร้อยและเราก็จะได้ดาบ sharpness สี่นะครับปึ๊บโอเคครับผมทีนี้ก็เหลือแต่ตามหาห้องอ่ะ stronghold แล้วนะเฮ้ยผมสัมผัสได้ว่าเหมือนแบบเราใกล้เจอแล้วนะฮะหรือผมคิดไปเองวะเฮ้ยจังหวะเนี้ยมันต้องนี่ไงโอ้โห ลางสังหรณ์ผมนี่มันแบบสุดยอดจริงนะฮะ เจอจริงๆด้วยนะ จังหวะนี้ก็เอาตรงนี้ครับผมอ่ะ set spawn point ไว้นะครับ และก็อ่ะเอาหกเตียงนี้ไประเบิดละกัน วางไปให้หมดจังหวะนี้เฮ้ยแต่เสียดายเหมือนกันนะ ผม craft หมดเลยเนี่ย <laughs> มี Ender Pearl เอาไว้ปาอันเดียวเอง แต่ไม่เป็นไร ลุยเลยละกันครับอ่าอยู่ข้างในซะด้วย เอาล่ะมา อย่างแรกนะครับ ก็จะต้องอ่าโดบอ่าแอปเปิลทองสักอันก่อนเลย เพื่อความถึกนะครับผมเฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะตรงนี้ <laughs> ทางเดินมันแบบว่าลงแปลกๆผมขอเปิดประเดิมด้วยเสานี้ก่อนเลยละกันนะครับผม แล้วก็ตรงไหนมันอ่าเสาสูงมั้งวะ ตรงนี้ละกัน เดี๋ยวผมขึ้นไปยิงตรงนี้นะครับ มีโควต้าแค่ลูกเดียวด้วย ไป ไปให้ถึงนะ โอเค เฮ้ย ประมาณนี้ได้อยู่ อ่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา ระเบิดไปเลย ตุ้ม เรียบร้อยครับผม ไป อันนี้ต่อนะครับ โอ้ย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ต้องระวังอ่า ลมหายใจมังกรไว้นะครับ หรือว่ากลิ่นปากของมันนั่นเองนะครับ คือกลิ่นปากของมันเนี่ยมันเหม็นมากครับ damage ก็เลยแบบรุนแรงนะฮะ เฮ้ยชาโดนหรือเปล่าเนี่ย ไม่โดนอีกแล้วว่ะ อยากมี Ender Pearl เพิ่มจัง แต่ว่าไม่มี เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้มันชนเราเหรอ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ฮึบ อุ้ย <laughs> ดีนะเนี่ยมีการตกนะครับ เมื่อกี้แบบผมอ่า เอ็ม แอล จี พลาดอ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้รีบเคลียร์เสาก่อนเลยละกันนะครับผม เหลืออีกประมาณสี่หรือเปล่าวะสี่เสางั้นเหรอ ได้อยู่แหละ ยิงเข้าไปครับ ไม่โดน โอเค ได้อยู่นะครับ โดบแอปเปิลทองอีกสักหนึ่ง เออ โดนสักทีนะครับ มาต่อต่อ เหลืออันนี้สินะ เฮ้ย อันนี้ผมว่าแบบ ผมว่าผมต้องจัดการ Enderman แล้วว่ะ ขอ Ender Pearl หน่อยดิ <laughs> อยากจะปาขึ้นไปครับ มันจะได้ง่ายหน่อย เอามา เอามา เฮ้ย อ่ะ โอเค ได้ลูกหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งมาลุมกันเยอะดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลุมว่ะคุณผู้ชม งานเข้าแล้ว ใจเย็นค่อยๆคุยกันนะ โอเค มา ผมได้มาสามลูกเลยครับ ถือว่าเยี่ยมไปเลย ขึ้นไป เอ้ย ใจเย็นใจเย็น โอ้โห ตบอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตายเกือบตาย โดบเร็ว จะมาตายตอนนี้ไม่ได้ โอเคครับผม บล็อกจะต่อก็หมดนะ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเศร้าเหมือนกันอ่าเหลือไหน เหลือนี้ใช่ไหม ยิงอัดมันเข้าไปนะครับ หมดแล้ว หมดแล้ว เสาเองหมดแล้วเพื่อน ลงไปเลยละกันนะครับผม มาเตรียมตัวนะ เตรียมตัว ผมก็จะใช้การระเบิดนะครับผม อัดหน้ามันลูกธนูผมเหลือห้าสิบสามลูกเหรอ เออยิงซะหน่อยละกันนะครับ <laughs> ยิงซะหน่อย มันก็ยังยิงโดนอยู่แหละ อ้าว วนตรงนี้เลยเหรอจ๊ะ ก็มาเดก็มาเดไหนหันหน้ามาทางไหน เราต้องไประเบิดอัดหน้ามันนะผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เรามีพวกแล้วว่ะคุณผู้ชมดูดิ พวกเราเต็มเลยฮะ ขอระเบิดอัดหน้าหน่อยละกันนะ จัดไป เออ อันนึงครับผม แล้วก็บินหนีเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้คือแบบมันพ่นอ่ะตรงนี้ไง แล้วแบบเราเข้าใกล้ไม่ได้อ่ะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้เถอะนะ จังหวะนี้ก็ไล่ยิงไปดีครับผม ก็มาดี ธนูก็ยังมีอยู่นะ เออ ถึงมันจะไม่แรงมากก็เหอะ <laughs> ผมไม่ได้ตีบวกอะไรเลยอ่ะ เอาว่ะ น้องเขาวนมาแล้วว่ะ จังหวะเนี้ย มา เอาไปว่าพี่ขอตบสักหน่อยละกันนะ ตบไปที่หัวนะครับ อุ้ยบินบินบิน โอ้เชิดไอ้ปลาเข้าไปเลยดีกว่ามา ฮึบ เอาละหันหน้ามาทางนี้เหรอ ระเบิดได้ป่าวเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ระเบิดไป อืมเจ็บดีเจ็บดี เออไปยิงเข้าไปอีกครับ โดดเข้าไปจังหวะนี้โดดเข้าไปดิครับ แต่ยังไม่ทันได้ตบมันมั่งเลยอ่ะแบบว่าเมื่อกี้โดนตบแล้วก็บินเลยฮะ เพราะว่าเราต้องหา Ender Pearl เพิ่มละ เฮ้ยโอ้โหครั้งเดียวตายเลยเหรอมีสำรองอยู่หนึ่งลูกก็ถือว่าโอเคนะฮะเอาล่ะน้องเขายอมอ่ะลงมาแล้วนะครับผมวนมาดีวนมาดีอ่ะแต่อยากตบมันซะหน่อยเฮ้ยเมื่อกี้มันมันหมุนแปลกๆวะขอตบหน่อยได้ไหมอยากจะตบอ่ะอู้เจ็บเจ็บเจ็บต้องเข้าจากทางนี้สินะไปตบมันเข้าไปครับจังหวะนี้มาดีก็มาดีเออตบมันเข้าไปครับจังหวะนี้ระเบิดด้วยเฮ้ยอุ้ยเตียงสุดท้ายแล้วอ่ะผู้ชมอุ้ยบินอีกแล้วเอาตรงนี้บ้าเข้าไปครับ ฮึบโอ้ยตายว่ะ <laughs> ตายจริงด้วยอ๋อนี่เตรียมอันนี้ไปครับเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วผมเข้าไปผมจะโผล่ที่เดิมเหรอวะฮัลโหลอ่าโผล่อ๋อตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวขุดขึ้นแป๊บนึงเอาล่ะและนี่คือความพยายามในการขุดขึ้นมาของผมนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาพ่นตรงนี้แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยเหลือแค่บล็อกนี้เท่านั้นแล้วก็ผมมีโอกาสเตียงสุดท้ายในการบึ้มมันนะครับผมจะต้องจบมันด้วยอ่ะเตียงสุดท้ายนี้ให้ได้ ไปอยู่ไหนวะเฮ้ยแต่ผมจริงผมก็ไปเก็บของผมได้นี่หว่านะของผมมันคงไม่โดนระเบิดอะไรไปใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว Ender Pearl ตรงนี้ด้วยเหรอเมื่อกี้ผมตกตายตรงไหนวะคุณผู้ชมนี่ไงโอเคเจอของแล้วเก็บก่อนแล้วกันครับอ้าวบินวนมาพอดีมาถึงเวลาล้างแค้นแล้วเมื่อกี้แบบสะบัดขึ้นไปซะสูงเลยนะฮะก็มาดิวะช็อตสุดท้ายนี่ขอระเบิดเตียงใส่แล้วกันนะเอ้าบินบินหนีเฉยอะไรวะเนี่ยยังไม่ทันระเบิดเลยเอาวะจังหวะนี้บินวนมาแล้วสินะ <laughs> ขอได้ระเบิดใส่ซะหน่อยเถอะนะ เออเอาเฮ้ยเตียงหายแป๊บนึงอ่าวางตรงนี้ได้ปะได้อยู่นะครับระเบิดไปแต่ว่ามันไม่ตายนี่ว่ะฮึบโอ้อีกแล้ว <laughs> ผมว่าผมต้องไปฝึกมาใหม่แล้วช่วงนี้แบบเขาเรียกว่าช่วงขาตกนะครับผมขาลงอะไรเงี้ย เอ็ม แอล จี ไม่ได้ผลเลยนะฮะไม่รู้ทำไมแต่ยิงอัดไปแล้วหมั่นไส้นะครับไม่ตายสักทีเหรออะตายซะตายซะ เฮ้ยวันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ เอ็ม แอล จี ก็พลาดแต่อย่างน้อยเราก็จบมันได้แล้วนะครับตายไปครั้งหนึ่งครับผม <laughs> โอ้เป็นอะไรที่ช่างลำบากจริงตอนเริ่มเกมมาเหมือนจะดีนะคือแบบได้ชุดเกราะเพชรเร็วมากครับหลังๆรู้สึกแบบผมอะไรของผมไม่รู้นะครับผมแบบมีความรู้สึกเหมือนมอนมันโหดขึ้นอ่ะตอนไป Nether นี่ก็แบบมอนโคตรเยอะเลยนะครับก็เลยต้องปรับเป็น peaceful อะไรเงี้ยเอาเป็นว่ากลับเลยละกันนะฮะ โอเคโผนี่มันจุดเกิดเลยปะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้นะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมบ๊ายบายครับ